จดหมายเหตุกรุงศรี ไหว้พระชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารหรือวัดใหญ่แล้วเราไปชมบรรยากาศรอบเมืองพิษณุโลกกันต่อด้วยรถรางครับซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากวัดใหญ่แล้ววิ่งไปรอบเมืองก่อนวนกลับมาที่เดิมครับรถรางนำเที่ยวรอบเมืองพิษณุโลกแล่นผ่านสถานที่สำคัญสำคัญโดยมีไกด์ประจำรถคอยให้ข้อมูลตลอดทางครับเมื่อวิ่งผ่านย่านตลาดเก่าก็จะเห็นความคลาสสิกของบ้านโบราณและวิวสวยของสองฝั่งลำน้ำน่านได้เห็นหัวรถจักรไอน้ำที่สถานีรถไฟพิษณุโลกโดยมีจุดให้แวะเที่ยวชมพระราชวังจันทร์หรือวังจันทร์สถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในตอนหน้าไปชมธรรมชาติที่ภูหินร่องกล้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย